ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
ครับ
คั่นเวลานิดนึง
ใครแล้วนั่นน่ะ
เอ่อคุณป๊อปนะฮะ อ่าก็ ทีแรกก็คือจุดประสงค์ก็คือแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากก็คือให้ ให้พวกเราอ่ะก็คือเจอหน้ากันชอบถ่ายรูปเหมือนกันผมก็ชอบถ่ายรูปมาตั้งนานแล้วก็คือไม่ได้ตังค์กับมันหรอกเปิดเสียตังค์มากับการถ่ายรูปเยอะเลย
ครับ
นะอุปกรณ์ก็เปลืองอะไรก็เปลืองไปเรื่อยเปลือง <laughs> เนี่ยเผื่อเปลี่ยนด้วย
ครับครับ
อืม
วีโอครับลุง
เอาวิดีโออ่ะวิดีโอยังมีอย่างนี้ด้วย เออนะก็ ก็แค่นี้แหละเพราะว่าก็คือขอให้ทุกคนมีความสุขกับการถ่ายภาพอ่ะก็คือมีอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็งานสังสรรค์ประจำปีก็คือทุกปีเราจะเหมือนมาเจอกันอะไรเงี้ยอาจจะมาบ้างไม่มาบ้างก็ไม่เป็นไรแล้ว
ครับ
แล้วบางคนก็มาบ้างแล้วก็หายไปคนใหม่ก็เข้ามาใหม่คนเก่าก็อยู่บ้างไม่อยู่บ้างก็ไม่เป็นไร
แป๊บนึงลุงโทรศัพท์ผมมา
เออ
อ๋อ
แต่ว่า
ส่วนตัวครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือคือมีมีความรู้สึกว่าหลายคนนะนะ